นะคะแสดงว่ามันต้องเป็นไอเดียที่แบบเรามีอะไรเราก็ปล่อยไปเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เยอะขนาดนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะเป็นพิธีกรจริงๆมาอ่านเล่มนี้หมายว่าเป็นประโยชน์มากๆจะได้ explore ตัวเองด้วยว่าเอ้ยสนใจฉันมีความสามารถที่จะเป็นพิธีกรด้านไหนบ้างสามารถรับงานแบบไหน
ตอนนี้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาเปิดจำหน่ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย